จังหวัดพระนครศรีอยุธยาร่วมกับคณะสงฆ์ พมจ.และเครือข่าย ส่งมอบเครื่องอุปโภคบริโภคช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง และผู้ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า ค่ะ นางสาวนุชนาถ ประทีปธีรานันท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด ลงพื้นที่เยี่ยมเยือนกลุ่มเปราะบางในพื้นที่อำเภอนครหลวง โดยมีนายอำเภอบ้านแพรก ปลัดอำเภอบ้านแพรก ทีมพม.จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัด และผู้นำท้องที่ท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน ในพื้นที่อำเภอบ้านแพรก ร่วมกิจกรรม เรามีเราไม่ว่าคุณจะอยู่ไหน เราจะตามไปช่วย เพื่อส่งมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ครอบครัว กลุ่มเปราะบาง คนพิการ ผู้สูงอายุ และผู้ยากไร้ที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า จำนวน ยี่สิบ ราย และได้ลงพื้นที่มอบเครื่องอุปโภคบริโภค แก่ครอบครัวกลุ่มเปราะบาง ตำบลบ้านแพรก และตำบลคลองน้อย อำเภอบ้านแพรก จำนวน ห้า ราย เพื่อติดตามดูแลสภาพปัญหาความเดือดร้อนในการดำรงชีวิต อันจะเป็นการสร้างขวัญกำลังใจแก่กลุ่มเปราะบาง และบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนในเบื้องต้น รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยากล่าวเน้นย้ำว่าขอให้ประชาชนทุกคนร่วมมือกันปฏิบัติตามมาตรการจากกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด โดยการเว้นระยะห่าง ใส่แมส หมั่นล้างมือ ตรวจวัดอุณหภูมิ และใช้แอปพลิเคชันไทยชนะอย่างเต็มขีดความสามารถ เพื่อรับมือโควิด สิบเก้า ซึ่งปัจจุบันอำเภอบ้านแพรก มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สะสม สิบ ราย ยังไม่มีผู้เสียชีวิต ซึ่งอำเภอบ้านแพรกได้มีการประชาสัมพันธ์การป้องกันการแพร่ระบาดของโรคเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่องค่ะ